เฮ้ยตอง
อะไร
เลิกเรียนแล้วอ่ะไปแว้นกับพี่เปล่า
ไปแว้นเหรอ
อืม
อยากไปอ่ะ แต่ว่าแม่ไม่น่าให้ไปแน่เลยอ่ะพี่เกม
โหแป๊บเดียว
โอ้ยไปไม่ได้ อะไรอ่ะ
อองตอง กลับบ้านลูก
เอา ไหนหนูบอกว่าให้แม่มารับหลัง5 โมงไงทำไมแม่มาก่อนอะแม่ไม่ตรงเวลาเลยอ่ะ
เร็วกว่า10 นาทีเองลูกไปกลับบ้านกันไป
ไม่เอาหนูกลับเอง
ขี้งอนจริงๆเลยอองตอง อองตอง กลับมาเดี๋ยวนี้นะอองตองกลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
หนูไม่กลับทำไมหนูต้องกลับ
ฉันเป็นแม่เธอนะ ฉันสั่งเธอก็ต้องฟัง
ไม่เกี่ยวไหมแม่ หนูก็มีสิทธิ์ของหนูเหมือนกัน แม่นะบังคับหนูทุกอย่างเลย ให้หนูทำนู่นทำนี่ หนูไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย แม่มัวแต่บีบบังคับหนู
เธอ หยุดได้แล้ว เดี๋ยวนี้กล้าเถียงเหรอ
เอ้า ก็ทำไมอ่ะ
เป็นลูกห้ามเถียง
หนูไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ย
อองตองกลับมาเดี๋ยวนี้นะฉันเรียกแกกลับมาไงอองตอง กลับมา
ทำไมแม่ไม่เข้าใจหนู หนูโตแล้วนะแม่ หนูก็มีสังคมของหนู แม่ไม่เคยเข้าใจ แม่ชอบสั่ง จะเอาทุกอย่างให้ได้ดั่งใจ
จะไปไหนล้างจานด้วยลูก
แม่อยากให้หนูเป็นทุกอย่างที่แม่อยากให้เป็น
อองตอง ทำไปไม่ต้องบ่น
เอาความฝันของแม่มาให้หนูแบก แม่บอกว่ารัก แต่แม่ก็ทิ้งหนู เวลาหนูคุยกับแม่ แม่ก็บอกว่ายุ่ง แม่ แม่ดูนี่ดิ เนี่ยคอนเสิร์ตใหม่อ่ะแม่
ไม่เห็นแล้ว
หนูอยากไปอ่ะ
อองตองเห็นไหมว่าแม่ทำงานอยู่อ่ะ
เวลาหนูอยากมีโลกส่วนตัว
วันหยุดนี้ไปไหนดีอะหนูว่า
แม่ก็มาวุ่นวายเกินไป ไปคาเฟ่ใหม่อ่ะพี่น้ำ
เออไว้ไปกับพี่ไหม
ได้พี่น้ำ งั้นเดี๋ยวเราไปวันมะรืนไหมพี่น้ำ
อองตอง นั่นแม่อองตองหรือเปล่าอะ
จริงด้วยอ่ะพี่น้ำ แม่ชอบตามหนูอยู่เรื่อยเลย หนูขอไปตามทางหนูนะคะแม่ แม่ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกัน หนูโตแล้วหนูช่วยเหลือตัวเองได้
ใครมา เอ้าอองตอง
พี่น้ำ
มาได้ไงอะ
หนูก็เดินมาเนี่ยแหละ คือพี่น้ำ หนูทะเลาะกับแม่อะหนูขอมาอยู่กับพี่น้ำสักวันสองวันได้ไหมอะ
เอออองตอง ค่อยมาพรุ่งนี้ได้ไหมอะวันนี้พี่ไม่สะดวกอะพี่มีแขก
ใครมาน้ำอองตอง
งั้น ไม่เป็นไรก็ได้พี่น้ำ เดี๋ยวหนูไปหาที่อื่นก็ได้
จ้ะ
โอ้ย แบตจะหมดแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้พกสายชาร์จมาเลยอะ โอ้ยทำไงดีเนี่ยเงินสดก็ไม่มี เริ่มหิวข้าวแล้วด้วย โทษนะคะ มีสายชาร์จให้ยืมไหมอะคะ
ไม่มี ออกไปได้แล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะ โทษนะคะ มีสายชาร์จให้ยืมไหมอะคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องเอาอะไรคะ
พี่มีสายชาร์จ iPhone ให้ยืมไหมอะคะ
iPhone อะไรพี่ไม่มีหรอกมีแต่รุ่นธรรมดาเนี่ยแหละสรุปน้องจะสั่งไหมเนี่ยจะเอาอะไร
คือหนูมีแต่ตังโอนนะคะ แล้วแบตมือถือหนูมันหมดอะค่ะ หนูไม่มีเงินสดกินข้าวอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่ทำให้กินฟรีจะกินอะไรสั่งมาเลย
เอาบะหมี่ก็ได้ค่ะ
บะหมี่หนึ่งนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปนั่งรอเลยเดี๋ยวทำให้ บะหมี่จ้ะหนู
ขอบคุณนะคะ
กินเยอะๆนะ
หืม อร่อยมาก พี่คะ หนูขอเอาก๋วยเตี๋ยวชามนี้กลับบ้านได้ไหมคะ
อ๋อได้จ้า ได้แล้วจ้า
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ลืมของสำคัญไว้ซะด้วยสิ คุณคะ เห็นเด็กในรูปนี้ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว น้องคะ
คะ
น้องเห็นเด็กคนนี้ผ่านมาแถวนี้บ้างไหมคะ พอดีเธอออกจากบ้านมาแล้วลืมสายชาร์จเอาไว้อะค่ะ
อ๋อน้องคนนี้นี่เองเพิ่งมากินก๋วยเตี๋ยวร้านฉันเนี่ยค่ะน่าสงสารมากเลยค่ะบอกว่าแบตหมดสายชาร์จจะมายืมฉันฉันก็ไม่มีตอนเนี้ยเดินไปทางนู้นแล้วค่ะ
ทางโน้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ได้ไหมคะ ฉันฝากสายชาร์จไว้ก่อน ถ้าเขาเดินกลับมาฝากสายชาร์จให้เขาด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
แล้วก็ฉันฝากเบอร์โทรเอาไว้ ถ้ายังไงเขาเดินกลับมา รบกวนฝากโทรหาฉันหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอ้า สายชาร์จหายไปไหนอะ นี่ก็ไม่อยู่ ตรงนี้ก็ไม่มี แม่ เห็นสายชาร์จไหม แม่ แม่ เอ้าแล้วหายไปไหนอะ แม่ แม่หายไปไหน เอ้า กระเป๋าตังค์แม่ก็อยู่นี่นี่ ปกติแม่ไปไหนแม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ตลอดเลย แม่
ปิดร้านสักที
น้องคะ ลูกสาวฉันมาหาสายชาร์จที่ร้านหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะ
ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ฉันขอนั่งรอที่ร้านได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยค่ะตามสบายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้สายชาร์จค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เชิญเลยค่ะ
แม่ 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 เอ้า แม่หายไปไหนอะ แม่ แม่ พี่คะ เห็นแม่หนูไหมอะคะ
แม่หนูอะครับ
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ
เหมือนจะเห็นอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านเนี่ยครับ
เหรอคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ แม่ แม่
เอาตอง
แม่
ตอง
แม่
หนูเป็นไรหรือเปล่าลูก
หนูไม่เป็นอะไรแม่
หนูลืมสายชาร์จไว้อะ
หนูขอโทษแม่
ไม่เป็นไรลูก หนูไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
หนูขอโทษ
กลับบ้านเรากันนะลูก สัญญากับแม่ได้ไหม ว่าหนูจะไม่หนีออกจากบ้านอีก
หนูขอโทษแม่ ถึงหนูจะไม่เป็นลูกที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าหนูรักแม่นะ
แม่ก็ขอโทษนะที่แม่ เป็นแม่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่แม่รักหนูที่สุดน้องตอง กลับบ้านกันลูก ไม่ร้องแล้ว ไม่ร้องแล้วลูก กลับบ้าน แม่รักหนูนะ
หนูก็รักแม่